อ่าทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม ลิบ้า ดูซิเราจะเล่นได้ไหมนะคง เล่นแบบ อะไรไม่รู้อะเล่นมูซูตัวไหนวะทุกคน ทุกคน เราจะเล่นแมปลิบ้านะฮะทุกคนไม่รู้ว่ามาเล่นยังไงนะครับทุกคน เริ่มต้นเราได้เงินห้าพันอะไรวะ เล่นยังไงวะอันนี้อะไรอะคะแนนเอาไปทำอะไรวะทุกคน เดินเดินเฮ้ยทุกคนอันนี้คืออะไรวะ จะลองกด เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ อ๋อที่วิ่งเร็ว สนุกด้วยขอเล่นก่อนนะฮะ จะลองเล่นดูนะเล่นได้ไหม โอ้ยเล่นไม่ได้ เอา เล่นซีบได้ อ่ะทุกคน เราก็เล่นไม่ได้นะฮะ เฮ้ยลองกดนะครับ ทุกคนเด็กบ้าตามเข้ามา ทุกคน เป็นไปได้ยังไงมันตามเข้ามาได้ไงอ่ะ ผมต้องแอบเขาแล้วนะคนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมทุกคน คนที่มีคำว่าสตองอ่ะมันตั้งชื่อเขาไว้ เห็นไหมครับทุกคน ดูสิ เฮ้ยคนรู้สึกน่ากลัว เขาอยู่ไหนอ่ะ คุณ เห็นเขาไหมเห็นเขาไหม คนเห็นไหม นั่นน่ะ เป็นไม่ได้ไง เฮ้ยทุกคนก็อยู่ตรงนี้คำนี้คำว่าสตองอ่ะทุกคน ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไหนวะอยู่ไหนวะ ไหนวะ ว้ายทุกคนผมหนีเขาแล้ว ทุกคนวันนี้ผมจะไม่หนีเขาแล้วผมเฮ้ยอันนี้อะไรวะทุกคนทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ ลองเข้าไปดูเพื่อนหนีเด็กบ้าบู โอ้ เฮ้ยอะไรวะ คน อะไรวะเนี่ย ผมเข้ามาเฉย อะไรอ่ะ คุณ จะเลิกกับเด็กบ้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมีบ้านด้วย ของใครวะเฮ้ยเฮ้ยของจอสันหรือเปล่าวะ จอสัน จอสันอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนลืมไปจอสันมันตุยแย่แล้วนะเดี๋ยวกูเรียกใครวะ ถ้ามันมีคนเต็มไปหมดเลยครับทุกคนเนี่ย ไอ้หมอเกี่ยวขาไปติดอยู่นั่นได้ไงอ่ะ ทุกคนมันได้ยังไงวะ เฮ้ยไอ้แก่เหยียบทุกคนผมจะเหยียบหัวเขานะ เสียงเคาะใคร ใครเคาะ ใครเคาะครับทุกคน อะไรวะ ใครอ่ะ นั่นไง จอสันจอสันฉันคือเพื่อนนายนะทำไมนายต้องฆาตกรรมฉันจอสันทุกคนจอสันจะฆ่าผม จอสันจะฆ่าผมจอสัน ทุกคนครับ จอสันฆ่าผม จอสันเด็กบ้า เฮ้ย เจอเด็กบ้าไอ้แก เจอเด็กบ้าเฉย ทุกคนผมก็ไม่ได้สนใจหรอกมาเจ็บเจ็บอืมใช้อันนี้เหมือนเดิม เมื่อกี้ตอน จอสันฆ่าผม ฮามาชิโลลาลา อะไรวะ ทำไมมันมืดวะทุกคน ทุกคนมันมืดอ่ะ เฮ้ยไป หนีเข้าลิฟต์ดีกว่า เข้าลิฟต์ ทุกคนอยู่ในลิฟต์แล้ว เด็กบ้าตามเข้ามาเอ้ยนั่นทุกคนเขามาสตอ เรามาร่วมมือกันนะ ทุกคนตัวอะไร ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอะทุกคน พี่เหมียวแคท ไอ้มันชื่ออะไรวะ ลืมชื่อได้วะ
แมว แมวทอมสัน
ทอมสันไม่ใช่เพื่อนแก มันคือมาทุกคนมาเล่นใหม่นะตายกันหมดเลย <laughs> ทุกคนมาเล่นกันใหม่ เด็กบ้าตามมานี่หน่อยเด็กบ้าไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าเด็กเด็กไปดีกว่าทุกคนผมไปดีกว่าเฮ้ยทุกคนพิซซ่า นักกินอะไรผมลองกินก่อนนะจะไป ตีลังกา อุ้ยกำลังพุ่งเลยเด็กบ้าตามมาด้วย
ทุกคนไม่กดติดตามนะเดี๋ยวตกนะ
ทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ตกไปก่อนอ่ะ เฮ้ยทำไมกลับมาหน้าล็อบบี้อ่ะทุกคน ทุกคนผมว่าไอตัวในกระจกเนี่ยจะแตก
เจ๊เจ๊มาดิ
ตัวในกระจกจะแตก เชื่อไหม
ใช่อ่ะ
ดูนะทุกคนตัวในกระจกตรงเนี้ยมันจะแตกตัวในกระจกกับมันจะแตก
เจ๊มาอยู่บนหลังคาสวนสนุกนี่
ตายตรงนั้นอ่ะ
ไม่ตาย
ตายดิ
หนูเคยดูอยู่
ตายตาย
ไม่ตาย
เคยลองอยู่ เออทุกคน
อ๋อ
ตายได้อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวมันก็มีตัวอะไรขึ้นเหมือนกันอ่ะ
ไม่ตายครับน้อง
ตรงนี้มันคืออะไรเฮ้ยนี่ไงตรงนี้เฮ้ย นี่ไงทุกคนผมสามารถ ได้ทุกคนผมติดอยู่ในนี้ หมู เจอหมู ช่วยด้วย ทุกคน รู้สึกทุกคน เย้ผมรอดนะครับทุกคน
บอกแล้ว
ไม่ตายหรอก ว้าย ไม่ได้ตายเลยก็รอดเยี่ยทุกคน ผมอยู่บนผมผมอยู่ ผมอยู่ผมอยู่ตรงไอ้เนี่ย ผมอยู่ตรงไอ้ตรงเนี้ยทุกคนผมอยู่ตรงไอ้ที่มันมีก้อนกลมๆสีม่วงๆอยู่ไม่ตายด้วยแต่มีไอ้ตัวหมูไอ้เนี่ย แต่มันไม่เห็นผมนะแต่ผมก็อยากจะลงมาไม่รู้อยากลองเสียวอะ อะไรวะทุกคน ใครมีใครใครมีไฟ ตามคนที่มีไฟไป เร็วเพื่อนเร็วเร็ว ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรอะ ทุกคนตัวอะไร ตัวอะไรวะ เฮ้ย ว้าย มันเป็นใครอยากเข้ามาข้างล่าง ไม่รู้ เหยียบอยู่มันหัวไอ้นี่แล้วกัน เออน่ากลัวน่ากลัว ทุกคน อุ้ยเพื่อนขอบคุณนะที่นายน่าล่อล่อให้เราอ่ะ ใครล่อเข้ามาในลิฟต์ หนีออกไปด้านนอกนะครับทุกคน <laughs> รอดนะครับทุกคน ทุกคนผมรอดผมดีใจมาก เฮ้ยเรา โอ้ยอัดอยู่ นี่ยังอัดอยู่นะทุกคน นี่ทุกคนมีให้กดลิฟต์แล้วผมกดชั้นเก้านะ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เจ็ด เฮ้ยอย่าเข้าตามเขาเดี๋ยวเราจะตายอย่าเข้าไปในอุโมงค์เราจะตาย แต่เพื่อคอนเทนต์เข้าไปกันน้องไอเด็กบ้าเข้าเร็ว เพื่อคอนเทนต์เร็ว อะไรวะเนี่ย เพื่อคอนเทนต์เข้ามาเร็ว
ไปไหนไหน
เออ
ทำจีไม่ตื่น
อะไรวะ ทอมสัน ทอมสันเพื่อนนายอย่าทำเรานะทอมสัน ทอมสันนี่ลือกี อะไรวะมันมืดวะทุกคน
ใครมีใครอ่ะ
ใครมีไฟไม่รู้
นี่ไง
มันไม่เห็น ไหนวะ ไหนวะ ทอมสันนายจะวิ่งตามเราไม่ได้นะ ทอมสัน ว้ายทอมสันวิ่งตาม หุย ด เรากินพิซซ่านะ บอกโคตีนะบอกโคตี มาผมเล่น หน้าตานะ จออะไร เยอะเยอะเจ๊กเปอร์เจ๊กกระโปง ไอ้ทอมสันตัวเดิม เข้าเลยเพื่อคอนเทนต์
ครับ
ผมคราวนี้ผมจะวิ่งใกล้ๆใกล้ๆเขาเลยนะ
อ้าวพอละอ๋อ
เออเบอร์โคตีนะเบอร์คา ทอมสันผมจะเรียกเขาว่าทอมสันนะเสื้อขาวเนี่ย ไอ้สัน แหมทำเป็นเดินทำเป็นเดินมาตบแม่งคอหักเลย ผมมองไม่เห็น ทุกคนผมมองไม่เห็นล่ะ ซิผมจะรอดไหม รอดทุกคน ตาย ว้ายตัวเองก็ตาย <laughs>
ฮัลโหล
ว้าวิ่งลงไปด้านล่างเฉยเลย จะซื้อปืนนะครับ ผมอยู่นั่นเลยวะ เงินเรามีหกพันอ่ะ ซื้ออันนี้อันเดิม เอาซื้อแล้วไม่ใช่เหรอน่ะ มาแล้ว แมนเข้าเลยบรึ้น
คืออะไรอ๋อรู้แล้ว
อะไรวะเนี่ย อ๋อมันเป็นเป็นไอ้ฮักกี้ไอ้ตัวอะไรวะที่มันถือลูกโป่งอ่ะ ใช่ที่มันถือลูกโป่งอ่ะไอ้ตัวตลกถือลูกโป่งอ่ะ มันเรียกว่าอะไรวะตัวนั้นอ่ะลืมชื่อแล้วอ่ะ จริงๆตอนแรกก็เคยดูนะแต่มัน เฮ้ยวิ่งตามเพื่อนดีกว่า ได้เสียงอะไรกันทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวล่วงหนีแล้ว ไม่อยู่แล้วครับทุกคน ทุกคนน่ากลัวมาก ผมจะไปถ่ายใกล้นะครับผมจะไปถ่ายใกล้ๆนี่นะครับตัวตลก นี่นะครับเอ้ย กินพิซซ่าโชว์เลย ดูสิผมจะชนะไหมครั้งนี้ เบสโกเลยบัสกุยอะไรนี่เอ้า
หนูชนะแล้วมันแพ้ได้ไง
สนมหน้าตายเอง
ใช่
ก็ตาย อะไรวะเนี่ย อ๋อไอตัวอะไรวะมันไม่มีตัวละครนะตัวเนี้ยไออยู่ชิวๆยังไงก็ชนะเนี่ย เพื่อนตายได้เบคอน
เบคอน
อ้าวเพื่อนตกแมปไปตายแล้วเมื่อกี้ เออบอกเธอนะบอกใช่มาแล้วก็ ใครวะเนี่ย ทุกคนทุกคนว่าผมจะชนะไหม ได้เสียงอะไรไหมทุกคนดับเบิลซิโตบัตตะกุดี น่ากลัวตรงไหนวะไม่เห็นน่ากลัวเลยนะ ยังไง ไอ้กากไม่ใส่โอ้ยไก่ สู้คนอื่นไม่ได้แล้วก็มาทำร้ายคนอื่น คนที่ใส่ไม่ดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจจับคุณนะ คุณคุณที่ใส่ไม่ดี เย้ชนะแล้ว ผมจะกินพิซซ่านะดูที่มันจะไปตกอยู่ที่มือใคร พิซซ่านั้นอยู่กับใครอ่ะทุกคน อ้าวโอ้ย อย่าเบียดดิ ทุกคน โอ้ยไอ้ทอมสันเหมือนเดิมเลย มาเล่นเล่นเพื่อคอนเทนต์เข้าไป โอ้ของกูเข้าไปคนแรกเลยว่ะ ทุกคนผมเข้าไปคนแรกเลย
ยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวดูเจ้า
ผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวตาย อ่ะเบคาปูบีบาดาดาดา อะไรวะไอ้ทอมสันนี่หน้าแบ๋ อีหน้าเหี่ยวอีย่น มองไม่เห็นนะครับทุกคนผมจะแอบอยู่ตรงนี้นะ
ไปแม่เลย
เบาดิ เสียงดังอะไรนักหนา อะไรวะ กะ โอ้ยชิวเกินไปเปล่า
เออชิวๆอ่ะ
หนาวอ่ะ เออหนาวอ่ะไม่มีผ้าเลยเออเอาผมฟัง เที่ยวใครอยู่เนี่ย เพิ่ง ทุกคนเด็กบ้านติดอยู่ใต้โลกนะคะทุกคน มันหัวเดินได้อะ อะไรวะ อ๋อนั่นแหละมันเป็นผีตัวตลกเหมือนเดิม ทุกคน อยู่ไหนวะไอเด็กบ้านอยู่ไหนวะ
อยู่ในลิฟต์
ทุกคน
อย่าลงแม่งเลย ขอ reset ตัวนะครับทุกคน
ผมจะลงดีไหมนะคน ลมสว่างกันผมจะลงไป ไหนวะ เออผมกระโดดลงไปเฉยเลยกดผิด ทำเพื่อคอนเทนต์ก็กระโดดลงไปเถอะ จะทำเพื่อคอนเทนต์ วะ ไม่มีอะไรเลยว่ะ ไม่มีอะไรเลย โอ้ยตัวเดิมนี่หว่า ผมวิ่งหนีนะผมจะวิ่งหนีมาฝั่งนี้ขวาร้ายซ้ายดี ว่ามันทำตรงนั้น ชิวๆ ทุกคนผมแค่นี้ผมก็จบไปนะผมขอจบก่อนลาตัว ลาตรีสวัสดิ์ เดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตายแล้วไปไอ้นี่ที่หน้าล็อบบี้นะ เราไปปิดคลิปกันเร็ว คน reset ไอเด็กบ้ามาปิดคลิปด้วยกันเร็ว
เค เค เค
ตรงนี้เลย
ข้ามได้แล้ว
นั่งได้ไหมมาตรงเนี้ย
ทำไมวะ
นั่งไม่ได้ ตรงนี้ปิดคลิปกัน อืม เดี๋ยวสไลเดอร์ลงมานะทุกคนวันนี้ผมก็ขอตัวลาการจบคลิปไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ ครั้งรอบไป เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่มาปิดคลิปตรงนี้ด้วยกันเร็วมา
ไหนวะ
ไม่ต้องมาปิดคลิปด้านนอกมา ไม่ผีเพียบเลยทุกคนนั่นน่ะ ตรงนี้
นี่ ไหนวะ
นี่ มามันปิดคลิปด้วยกันกดท่าทางเร็ว ท่าทาง ไม่บายนะครับทุกคนอ้าวใช้ไม่ได้อ่ะ ช่างแม่ง
ผมก็ต้อง
อ่านี่ครับทุกคนไม่บายนะครับเดี๋ยวผมผมจะเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ระวังหลังคุณมาให้ดี
ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีอาจจะมีคนมาต่อคุณก็ได้ จบคลิป
บาย
บ๊ายบายนะครับทุกคน
ใช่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  เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยดูใหม่นะครับทุกคน
เออใช่แล้วกูตายแล้ว